เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นตอนสี่ทุ่ม ข้อความจากเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันนาน ไม่ใช่คำทักทาย แต่เป็นประโยคที่ทำให้คุณใจหายวาบ พอจะมีให้ยืมสักห้าพันไหม เดี๋ยวสิ้นเดือนคืน วินาทีนั้น คุณไม่ได้แค่กังวลเรื่องเงิน แต่คุณกำลังถูกบีบให้เลือกข้าง ระหว่างเงินออมกับมิตรภาพ คุณรู้ดีว่าเงินก้อนนั้นสำคัญแค่ไหน มันคือวินัยที่คุณอดทนสร้างมาเพื่ออนาคต แต่การพิมพ์คำว่าไม่ กลับทำให้รู้สึกเหมือนเราเป็นคนเห็นแก่ตัว หยุดความรู้สึกผิดนั้นเดี๋ยวนี้ครับ ในซีรีส์นี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณใจดำ แต่ผมจะมอบทางเลือกที่ สาม ให้คุณ นั่นคือ ห้า วิธีปฏิเสธเพื่อนยืมเงิน แบบที่บัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น และเงินต้นของคุณยังอยู่ครบทุกบาท เราจะไม่คุยเรื่องข้ออ้างลอยๆ ที่ฟังไม่ขึ้น แต่เราจะคุยถึง ห้า เทคนิคจิตวิทยาและการเงิน ไล่ตั้งแต่การสร้างระบบป้องกันตัวเอง ไปจนถึงการช่วยเหลือที่แก้ปัญหาได้จริงกว่าการให้เงิน ถ้าคุณพร้อมจะรักษามิตรภาพ โดยไม่ต้องแลกด้วยสุขภาพทางการเงิน สูดหายใจลึกๆ แล้วมาเริ่มสร้างเกราะป้องกันชั้นแรกไปพร้อมกันในบทที่ หนึ่ง ครับศัตรูตัวฉกาจของการเก็บเงินไม่ใช่ของแพงๆ แต่คือความขี้เกรงใจของเราเองครับ เวลาเพื่อนเอ่ยปากยืมเงิน ความยากไม่ได้อยู่ที่เราไม่มี แต่อยู่ที่ความกลัว กลัวว่าปฏิเสธไปแล้ว ความสัมพันธ์ดีๆ สิบ ปีจะพังลงตรงหน้า หลายคนเลือกใช้คำแก้ตัว ช่วงนี้ช็อตเหมือนกัน หรือเพิ่งจ่ายค่าบัตรไป แต่รู้ไหมครับว่าคำแก้ตัวพวกนั้นรังแต่จะซื้อเวลา เพราะถ้าวันหน้าเขารู้ว่าคุณมีเงิน เขาก็จะกลับมาใหม่ วันนี้ผมจะพาคุณเปลี่ยนเกม จากการปฏิเสธที่ตัวบุคคลมาเป็นการปฏิเสธด้วยระบบ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า the personal policy หรือกฎเหล็กประจำใจ ลองนึกภาพเวลาคุณไปขอกู้เงินธนาคารแล้วไม่ผ่าน คุณโกรธพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ไหมครับ ส่วนใหญ่คือไม่ เพราะเรารู้ว่านั่นคือกฎของธนาคารไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของพนักงาน เราต้องเอาหลักการนี้มาใช้กับชีวิตครับ คุณต้องสวมบทบาทเป็น ซี เอฟ โอ หรือผู้จัดการฝ่ายการเงินของชีวิตตัวเอง แล้วตั้งกฎเหล็กขึ้นมาหนึ่งข้อว่า เรามีนโยบายไม่ให้เพื่อนยืมเงิน ไม่ว่ากรณีใด ๆ เหตุผลที่ฟังขึ้นที่สุดและถนอมน้ำใจที่สุด คือการบอกความจริงครับ ลองพูดประโยคนี้ดูนะครับ เฮ้ย เราเข้าใจนะว่าแกกำลังลำบาก แต่เรามีกฎเหล็กกับตัวเองไว้เลย ว่าจะไม่ให้เพื่อนยืมเงินเด็ดขาด เพราะเราเคยเสียเพื่อนดีๆ ไปเพราะเรื่องเงินมาแล้ว และเราเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรากับแกมาก เราเลยไม่อยากให้เรื่องเงินมาทำให้เรามองหน้ากันไม่ติด หวังว่าแกจะเข้าใจเรานะ เห็นความแตกต่างไหมครับ คุณไม่ได้บอกว่าไม่มีเงิน คุณไม่ได้บอกว่าไม่ไว้ใจเขา แต่คุณกำลังบอกว่าความสัมพันธ์ของเราสำคัญกว่าเงิน การมีกฎที่ชัดเจนมันช่วยตัดอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ เพื่อนแท้จะเคารพในกฎและขอบเขตของคุณครับ แต่กฎนี้อาจใช้ไม่ได้ผล ถ้าเพื่อนคนนั้นรู้ว่าคุณมีเงินนอนนิ่ง ๆ อยู่ในบัญชี แล้วถ้าเขาเห็นสตอรี่ ไอ จี ที่คุณกินหรูอยู่สบายล่ะ คุณจะปฏิเสธยังไงไม่ให้ดูโกหก คำตอบรออยู่ในบทถัดไปครับ โจทย์จะยากขึ้นทันที ถ้าเพื่อนรู้ว่าคุณมี เขาอาจจะเห็นคุณเพิ่งถอยมือถือใหม่ หรือเช็คอินร้านอาหารดีๆ เมื่อวาน การจะบอกว่าไม่มีหรือช่วงนี้ช็อตมันดูเป็นคำโกหกคำโตทันทีใช่ไหมครับ ในเมื่อเขาเห็นว่าเรามีทรัพย์สิน เราต้องชี้แจงให้เขาเห็นว่าเราไม่มีสภาพคล่อง ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า the asset lock หรือการล็อกเงิน คนเก็บเงินเก่งจริง ๆ ไม่ใช่คนที่มีเงินสดนอนนิ่ง ๆ ให้ใครเห็น แต่คือคนที่ย้ายเงินไปอยู่ในที่ที่ถอนยากทันทีที่เงินออก ให้เงินมันทำงานจนไม่ว่างมาให้ใครยืม บทพูดที่ work ที่สุดคือการเปิดเผยระบบการเงินของคุณไปตรงๆ ลองดูนะครับ เฮ้ย เราอยากช่วยนะ แต่เงินเดือนออกปุ๊บ ระบบเรามันตัดไปลงกองทุนรวมกับฝากประจำอัตโนมัติหมดเลย เงินที่เห็นในบัญชีตอนนี้คือคำนวณไว้พอดีกินข้าวถึงสิ้นเดือนเป๊ะๆ ถ้าดึงออกมาระบบการเงินเราพังยาวเลย ขอโทษจริงๆว่ะ ประโยคนี้ทรงพลัง เพราะ หนึ่ง คุณไม่ได้โกหก สอง มันแสดงให้เห็นว่าคุณมีวินัยที่แตะต้องไม่ได้ เพื่อนที่ดีพอได้ยินคำว่าระบบตัดอัตโนมัติ จะไม่กล้าเข้ามารื้อระบบชีวิตคุณครับ โจทย์ของคุณวันนี้คือกลับไปตั้งระบบตัดเงินอัตโนมัติซะ ให้เงินหนีมือคุณไปอยู่ในที่ที่มันควรอยู่ ก่อนที่คนอื่นจะมาช่วยใช้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นบอกว่า ขอยืมแค่สองวัน เงินเดือนออกแล้วคืนเลย ขออ้างเรื่องเงินฝากประจำอาจจะฟังดูใจดำไปหน่อย แล้วเราจะรับมือกับคำว่าแป๊บเดียวนี้ยังไง ไปหาคำตอบกันในบทถัดไปครับ คำที่น่ากลัวกว่าขอยืม คือคำว่า ยืมแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเงินเดือนออกคืนเลย คำนี้แหละคือกับดักที่ทำลายกำแพงเรื่องสภาพคล่องในบทที่แล้ว เพราะในเมื่อเงินมันก็กองอยู่ตรงหน้าทำไมจะช่วยกันนิดหน่อยไม่ได้ สถานการณ์นี้ต้องงัดเทคนิค The Anchor Expense หรือการระบุเจ้าของเงินออกมาใช้ ปัญหาคือเราชอบมองเงินในบัญชีเป็นก้อนเดียวรวมกัน มันเลยดูเยอะ แต่ความจริงเงินทุกบาทมีหน้าที่ของมันอยู่แล้ว แค่ยังไม่ถึงเวลาจ่าย วิธีปฏิเสธที่เพื่อนเถียงไม่ออก คือการชี้แจงภาระที่รออยู่ให้ชัดเจนและระบุเวลา ลองใช้ประโยคนี้ครับ เฮ้ย อยากช่วยนะ แต่เงินก้อนที่เห็นเนี่ยมันมีเจ้าของแล้ว วันจันทร์หน้าประกันชีวิตพ่อแม่เราจะตัดยอดพอดี หรือสิ้นเดือนนี้ต้องจ่ายค่าเทอมลูกแล้ว ถ้าดึงออกไปตอนนี้กรมธรรม์ขาดแน่ ๆ เราเสี่ยงไม่ได้จริง ๆ ว่ะ เมื่อคุณเอาความจำเป็นของครอบครัว หรือรายจ่ายที่คอขาดบาดตายมาเป็นตัวประกัน น้ำหนักจะเปลี่ยนทันที มันไม่ใช่แค่เราไม่อยากให้ แต่มันคือให้ไม่ได้ เพราะจะเกิดหายนะกับชีวิตเรา อย่าปล่อยให้เงินของคุณเป็นเงินว่างที่ใครจะมาหยิบฉวย จงแปะป้ายชื่อเจ้าหนี้ในอนาคตไว้ที่เงินทุกก้อนครับ มาถึงตรงนี้คุณปกป้องเงินได้แล้ว แต่ลึกๆอาจจะยังรู้สึกผิด เราเป็นเพื่อนที่แย่หรือเปล่า ถ้าใจคุณยังหน่วงหน่วงๆอยากช่วยแต่ไม่อยากให้ยืม ผมมีวิธีช่วยแบบไม่เสียเพื่อน และไม่เสียเงิน รออยู่ในบทถัดไปครับ ปฏิเสธไปแล้ว แต่ทำไมใจมันยังหน่วงหน่วงๆนั่นเพราะลึกๆ คุณเป็นคนดี คุณอยากช่วยให้เขาพ้นวิกฤต แค่คุณไม่อยากและไม่สามารถเอาเงินตัวเองไปเสี่ยง ก็เท่านั้นเอง วิธีแก้ความรู้สึกผิดที่ดีที่สุด คือการเปลี่ยนบทบาท จากการเป็นแหล่งเงินทุนมาเป็นที่ปรึกษา ด้วยเทคนิค The Consultant Approach ต้องยอมรับความจริงครับว่า เพื่อนที่เดือดร้อนเรื่องเงิน ส่วนใหญ่ไม่ได้ขาดแค่เงิน แต่ขาดรายได้หรือขาดวินัยการจัดการหนี้ การยื่นเงินให้เหมือนให้ยาแก้ปวด เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาปวดใหม่ และกลับมาหาคุณใหม่ ถ้าอยากช่วยในฐานะเพื่อนจริง ๆ ลองเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุครับ ลองพูดแบบนี้นะครับ เฮ้ย เรื่องเงินก้อนนี้เราช่วยไม่ได้จริง ๆ ว่ะ แต่ถ้าแกอยากหางานเสริม หรืออยากลองดูวิธีรีไฟแนนซ์ลดดอกเบี้ย เอาบิลมาดูด้วยกันไหม หรือส่งเรซูเม่มา เดี๋ยวเราช่วยดูให้ เราช่วยแกวางแผนได้นะ เราอยากให้แกหลุดจากวงจรนี้จริง ๆ ประโยคนี้คือเครื่องแยกมิตรแท้ชั้นดี ถ้าเขาเดือดร้อนจริง และอยากตั้งหลัก เขาจะขอบคุณที่คุณสละเวลามาช่วยคิด แต่ถ้าเป้าหมายเดียวของเขาคือการไถเงิน เขาจะเดินหนีคุณไปเอง อย่าลืมนะครับ การช่วยวางแผนหรือช่วยหางาน บางครั้งมีค่ามากกว่าเงิน ห้าพัน ที่คุณจะให้ยืม และมันเป็นการช่วยที่ยั่งยืนกว่ามากครับ แต่ในโลกความเป็นจริง มันจะมีบางสถานการณ์ที่วิกฤตจริง ๆ เป็นตายเท่ากัน ถ้าไม่ให้เงินเพื่อนอาจจะไม่รอด ในสถานการณ์บีบคั้นแบบนั้น เราจะจัดการความเสี่ยงยังไง บทสุดท้ายคือคำตอบครับ กฎทุกข้อมีข้อยกเว้น เมื่อเจอกรณีคอขาดบาดตายครับ พ่อแม่ป่วย อุบัติเหตุ หรือวิกฤตที่รอไม่ได้ ถ้าเรามัวแต่ท่องกฎห้ามให้ยืม เราอาจรักษาเงินไว้ได้ แต่อาจเสียความเป็นมนุษย์ไป ถ้าสถานการณ์บีบคั้นจนต้องช่วย ผมขอให้คุณเปลี่ยน mindset จากการให้ยืมเป็นการให้เปล่า ด้วยเทคนิค the loss limit หรือขีดจำกัดความเสียหาย หลักการคือ อย่าให้ยืมเงินที่คุณเสียไม่ได้ แต่จงให้เงินในจำนวนที่คุณเต็มใจจะทิ้ง สมมุติเพื่อนขอยืมหมื่นหนึ่ง แล้วคุณรู้ว่าให้ไปก็ไม่ได้คืน ให้ประเมินตัวเลขในใจเลยว่า ช่วยได้สูงสุดเท่าไหร่แบบไม่เดือดร้อนพันหรือ สองพัน บาท แล้วยื่นเงินก้อนนั้นให้เขา พร้อมพูดประโยคปิดจบแบบนี้ครับ เฮ้ยหมื่นหนึ่งเราไม่มีให้จริง ๆ ว่ะ เราหมุนไม่ทัน แต่เราช่วยได้เท่านี้ สองพัน บาท เอาไปใช้ก่อนนะ ถือว่าเราช่วยกัน ไม่ต้องคืน แต่เราช่วยได้แค่นี้จริง ๆ นะ มากกว่านี้เราก็ไม่รอดเหมือนกัน การพูดแบบนี้มีพลังมหาศาล หนึ่ง. คุณได้ช่วยในฐานะเพื่อน สอง. คุณจำกัดความเสียหายของตัวเองไว้แล้ว และ สาม. คุณได้ตัดวงจรเจ้าหนี้ลูกหนี้ทิ้งไปเลย คุณไม่ต้องมานั่งทวงถามให้เสียสุขภาพจิต เขาไม่ต้องมานั่งหลบหน้าคุณเพราะไม่มีเงินคืน เงิน สองพัน บาทนั้นคือราคาที่คุณจ่ายเพื่อซื้อความสบายใจ จำไว้นะครับ เงินทองหาใหม่ได้ แต่วินัยการเงินถ้าเสียไปแล้วกู้คืนยากกว่า หวังว่า ห้า วิธีนี้จะเป็นเกราะป้องกันให้เงินในกระเป๋า และมิตรภาพของคุณปลอดภัยนะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูครับ เริ่มจากวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคุณ เพราะเงินของคุณ คุณต้องดูแลเอง ไม่มีใครดูแลแทนคุณได้ สำหรับซีรีส์นี้จบลงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ